สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮาก็มาเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้เป็นอีพ่อเด้อค่ะ กับอีแม่กับอาวกับพี่ชาติเนาะ นี่ เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เกี่ยวข้าวพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา วันนี้ก็เป็นครึมๆ นะคะพี่น้องค่ะ ครึมๆ เนาะ อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะ เนี่ย <coughs> พี่น้องคะ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะ สวัสดีค่ะ ยามเช้าๆ เนาะ พี่ชาติก็เกี่ยวข้าวอยู่นะพี่น้องนะ มาเบิ่งเจ๊เปิ้ลสายฮาจะเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ <coughs> เบิ่งพี่ชาติเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเด้อ อากาศดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ อากาศบ่ฮ้อนเลยเด้อพี่น้อง อากาศเย็นสบายมาก วันนี้แดดไม่ร้อน พี่น้องคะ เกี่ยวข้าว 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 เกี่ยวหม่องนี้แล้วก็สิไปเกี่ยวอีกท่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกันพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวง่ายเด้อพี่น้อง เอาเกี่ยวนี่ ตัดจืดจืดจืดเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวง่าย มาเกี่ยวข้าวกัน ฮอดหน้าลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว พี่น้องคะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ้เปิ้ลสายฮาก็ทำการเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเลยพี่น้องเด้อค่ะ เด้อค่ะ ค่ะ กดกระดอกกระดิ่งมานะพี่น้องค่ะ นี่กับพี่ชาติ ก็เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง ครึมๆ ก็สิพากันเกี่ยวข้าวมื้อนี้เมิดมื้อพี่น้องเอ้ย แล้วท่งนี้ก็จะไปอีกท่งหนึ่งเนาะ จ้า ผู้ใดสนใจสั่งปลาร้าได้พี่น้องเด้อ ปลาร้าแห้ง ปลาร้าแจ่วบองนะพี่น้อง โอ้ย ปลาร้าแจ่วบองพี่น้อง มีทั้งสุก มีทั้งดิบเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีปลาแห้งนะพี่น้องค่ะ เป็นปลาขาวทำตากแห้ง แล้วก็เป็นปลาตะเพียน ไอ้ปลาสร้อยพี่น้อง ทำตากแห้งนะพี่น้องเด้อ สนใจติดต่อเข้ามาเลยพี่น้องค่ะ มีหนังงัวนะพี่น้อง ปลาส้มก็มีค่ะพี่น้องค่ะ หนังวัว ปลาส้ม ปลาจีน ปลาตะเพียน ปลาส้มสายเดี่ยวนะคะ จ้า สนใจทักมาได้ มีหมากบกด้วยนะคะ 098 โอ้ 096 382 0598 นะคะ พี่น้องค่ะ จ้า มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวเบิดมื้อเลยพี่น้องเด้อ มา มาเด้อ มาซอยเกี่ยวข้าวในพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อ บ๊ายบาย ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ สู้ๆ